เหน็บมงเหน็บหมวก อันนี้ฮะแล้วก็ใส่เป็นไฟฉายหน้าหมวกไปด้วยได้เลยนะครับผมโอ้โห นี่ขนาดกลางวันนะนี่ขนาดกลางวันนะ <laughs> อยู่ใต้ต้นไม้นี่นะส่งสัญญาณ ไฟกระพริบแบบนี้เขายังไม่เห็น กดอีกทีเป็นไฟกระพริบแดงด้านข้างแบบนี้เขายังไม่เห็นอีก กดอีกทีครับ ทั้งไฟด้านบนด้านข้างสีแดงกระพริบสีขาวกระพริบ และยังมี ส่งเสียง SOS ด้วยเห็นไหมไฟฉายมัลติฟังก์ชันแบบนี้ <laughs> นี่ พกพาติดลงติดรถไว้ติดกระโปรงกระเป๋าครับขนาดแค่นี้เอง กดอีกทีก็ปิดครับนี่ดูขนาดนี้ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนิดเดียวเองทั้งมั้งเนี่ยบางๆเพียวสวยงามแบบนี้คลิปเหน็บด้านหลังเป็นเหล็ก เอาไว้เหน็บกับหน้ามงหน้าหมวกได้เป็นไฟฉายหน้าหมวกได้อีกเพิ่มเติมฟังก์ชันเป็นไม้บรรทัดเอาไว้ใช้วัดในยามฉุกเฉินวัสดุตัวไฟฉายทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมอลลอยตัวนี้คือรุ่น T8 Pro นะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดใหม่ล่าสุดแล้วเปิดยางกันน้ำด้านข้างเป็นรู Type C แบบนี้เขามีสายชาร์จมาให้สำหรับเสียบชาร์จด้านล่างยังเป็นแม่เหล็กแรงสูง เอาไว้ดูดยึดติดกับพื้นผิวที่เป็นเหล็กโหมดการใช้งานแยกอิสระชัดเจนปุ่มบนล่างปุ่มสายฟ้าทดสอบให้ดูแล้วเมื่อกี้เป็นโหมดขอความช่วยเหลือเปิดใช้งานแบบปกติปุ่มด้านบนครับกด1ครั้ง จริงๆแล้วในกล้องมันดูเหมือนกระพริบนะจริงๆแล้วไม่ได้กระพริบนะผมเป็นที่กล้องนะกดอีกทีเพิ่มความสว่างมากขึ้นครับ กดอีกทีจะเป็นแสงขาวด้านข้างแบบนี้ เอาไว้เหน็บกับสายอุปกรณ์ได้หมดเลยแบบนี้นี่เหน็บปงเหน็บเป้เหน็บสายโยงมาเหน็บเสื้อวงเสื้อเวทเจ้าทงเจ้าที่ได้หมดมือเราก็จะเหลือทำโน่นทำนี่ได้อีกและกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแสงสีแดงเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทหารกำลังส่องดูแผนที่อะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหลูกเล่นเขาเกินตัวจริงๆกดอีกทีก็ปิดเท่านั้นเองมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มีนะครับ กดติดตามคลิปได้เลยครับสวัสดีครับผม